สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการดาวน์โหลดและติดตั้งโปรแกรม Veyon นะครับ ควบคุมชั้นเรียนคอมพิวเตอร์นะครับ ห้องเรียนคอมของเรานะครับ สามารถรีโมทดูควบคุมสาธิต ล็อกหน้าจอและอื่นๆอีกมากมายนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกนะครับ ไปที่ Google ของเรานะครับ ค้นหานะครับว่า Veyon นะครับ นี่นะครับ ดาวน์โหลด Veyon นะครับ ประมาณนี้นะครับ ดาวน์โหลด Veyon เสร็จนี่นะครับ จะมีให้เลือกเห็นไหมครับ ว่าจะโหลดใส่ระบบบริการแล้วเราก็เลือก Windows นะครับ จากนั้นเลือก 64 บิตนะครับ Windows เนี่ยนะครับ64 บิต คลิกดาวน์โหลดนะครับ เครื่องก็ถามดาวน์โหลดนะครับ เราก็ทำการดาวน์โหลดนะครับเนี่ยอันนี้ผมใช้โปรแกรมช่วยดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดเสร็จก็เปิดโปรแกรมนะครับจะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ ให้กด next นะครับ เห็นไหมครับ next ถัดไปนะครับต่อมาถามว่ายินยอมไหมก็กด I agree นะครับต่อมาอีกรอบหนึ่งก็คือกด next นะครับ next ทีนี้นะครับนี่นะครับมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็คือถ้าลงที่เป็นเครื่องแม่นะครับ เครื่อง server นะครับ ก็คือจะต้องติ๊กคำว่า veyonmaster ด้วย แต่ถ้าเป็นเครื่องลูกก็ไม่ต้องติ๊กนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็กด install นะครับปึ๊บรอเครื่องจนเสร็จนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วนะครับก็กด finish นะครับนี่นะครับ โปรแกรม Veyon หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเปิดมาแล้วนะครับ ให้มาเลือกตรงนี้นะครับ วิธีการยืนยันนะครับ จะต้องเลือกตัวล่างนะครับ ว่ายืนยันด้วยไฟล์กุญแจนะครับ ใช้ไฟล์กุญแจนะครับ ไม่ได้ลงชื่อนะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างไฟล์กุญแจขึ้นมานะครับ ยืนยันด้วยไฟล์กุญแจนะครับ นี่นะครับ ยืนยันด้วยไฟล์กุญแจ ข้างบนเขียนว่าตั้งค่าตามระบบ ถ้าเราจะเอาภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ก็เลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็นไทยไว้นะครับ นี่เป็นเลือกด้วยไฟล์กุญแจแล้วกันนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าภาษาอังกฤษก็คีย์นะครับไฟล์กุญแจนะครับ ต่อมาที่ตัวนี้นะครับ Authent นะครับ เราจะต้องทำการ สร้างกุญแจนะครับ เอาไว้ให้เครื่องลูกลงเข้ามาใช้นะครับ สร้างไฟล์กุญแจนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ เช่น เครื่องครูนะครับ ผมก็จะตั้งว่า teacher 1จากนั้นกดโอเคนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ เห็นไหมครับ สร้างไฟล์กุญแจนะครับ กดโอเคนะครับ โอเค เราจะได้ไฟล์กุญแจขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้เวลาเราเอาไปใช้นะครับ เราจะตัวนี้นะครับ teacher 1 public ของเราเนี่ยไปใช้นะครับ ก็คลิกที่ teacher 1 public นะครับ จากนั้น ส่งออกกุญแจนะครับ เครื่องแม่ครับ กดส่งออกนะครับ ส่งออก เราอาจจะหาแฟลชไดรฟ์หรืออะไรมาเซฟก็ได้นะครับ อันนี้ผมเซฟไว้ในเครื่องก่อนนะครับ สมมติ ผมไว้ที่ เดสก์ท็อปนะครับ นี่นะครับ ไฟล์กุญแจนะครับ ครับกดเซฟนะครับ เครื่องก็จะแจ้งนะครับสร้างไฟล์กุญแจ สำเร็จแล้วนะครับ กดโอเคนะครับ นี้เมื่อเสร็จแล้วก็กด apply นะครับ ยืนยันนะครับ apply เสร็จกด yes นะครับ นี่กดออกได้นะครับ เอาไว้ตั้งค่านะครับ อันนี้ แล้วก็ เราก็อาจจะสร้างห้องของเราอีกนะครับ อันนี้เป็นเครื่องแม่นะครับ นี่นะครับ สถานที่นะครับ ผมอาจจะตั้งเป็นว่า ถ้าเลือกสถานที่ใหม่เขียนว่าห้องคอม1นะครับ สมมตินะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นให้มากด apply นะครับ apply เสร็จให้กด yes นะครับ เดี๋ยวโปรแกรมก็จะสร้างห้องเรียนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็กดออกได้นะครับ นี่นะครับ ไฟล์กุญแจนะครับ ก็ เซฟใส่แฟลชไดรฟ์นะครับ นำไว้ไปใช้กับ เครื่องลูกนะครับเดี๋ยวอันนี้ก็สำหรับเครื่องแม่ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ สอน ใช้กับเครื่องลูกอีกทีนะครับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ